ครับนำมาฝากจากกระทรวงสาธารณสุขฟังแล้วอาจจะดูตกใจนะครับแต่ว่าถ้าเราปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขเราก็สามารถที่จะปลอดภัยได้นะครับเขาบอกว่าพบการติดเชื้อในครอบครัวระลอกใหม่เนี่ยมากกว่ารอบแรกนะครับย้ำให้ประชาชนเนี่ยกลับถึงบ้านก็รีบอาบน้ำทันทีครับ ทางด้านของนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์นะครับผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากระทรวงสาธารณสุขครับได้พูดถึงการระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยครับว่าสัดส่วนของผู้ติดเชื้อระหว่างคนไทยแล้วก็คนต่างชาติในพื้นที่กรุงเทพมหานครส่วนใหญ่เนี่ยผู้ติดเชื้อเป็นคนไทยจังหวัดสมุทรสาครส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวส่วนภาคอื่นๆเนี่ยผู้ติดเชื้อเป็นคนไทยทั้งนี้ครับหาก2วันที่เหลือเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรวมแล้วไม่เกิน 1,000 รายสถานการณ์ก็คาดว่าน่าจะเริ่มทรงตัวแล้วก็เป็นสัญญาณที่จะสามารถผ่อนคลายมาตรการต่างๆได้นะครับสำหรับการเสียชีวิตในระลอกที่2นี้โดยผู้ติดเชื้อในระลอกใหม่นะครับมีอายุไม่มากแต่พบว่ามีโรคประจำตัวเยอะรวมถึงการระบาดระลอกใหม่นะครับผู้ติดเชื้ออายุน้อยและไม่แสดงอาการครับสัดส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับซึ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศที่นำไปสู่การเสียชีวิตครับ
ทางด้านผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากระทรวงสาธารณสุขค่ะท่านบอกถึงกรณีการระบาดผู้ติดเชื้อในครอบครัวค่ะว่าต้องถูกตรวจหาเชื้อแล้วก็กักกันโรคก่อนนะคะเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็มีโอกาสรับเชื้ออย่างใกล้ชิดเช่นเรื่องของการรับประทานอาหารพูดคุยจึงได้แนะนำค่ะว่าหากมีความจำเป็นต้องไปทำงานนอกบ้านหรือไปสถานที่ที่มีเสี่ยงกลับมาถึงบ้านต้องรีบอาบน้ำทันทีค่ะก่อนที่จะไปอุ้มลูกหอมภรรยาหรือพบปะพูดคุยกันแล้วก็ให้ดูแลตนเองนะคะหากมีไข้พยายามใส่หน้ากากอนามัยค่ะแยกรับประทานอาหารหลีกเลี่ยงจากคนในครอบครัวเพื่อป้องกันการติดเชื้อกันเองในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะกับผู้ที่เสียชีวิตล่าสุดชายไทยอายุ 53 ปีที่ไปเยี่ยมแม่กับน้องสาวนะคะแล้วน้องสาวติดเชื้อด้วยจะเห็นว่าการแพร่เชื้อในครอบครัวถือว่าเป็นจุดสำคัญด้วยเช่นเดียวกันที่จะมีการป้องกันตรงนี้เนี่ยต้องฝากย้ำเลยนะคะถึงพี่น้องประชาชนค่ะว่าระหว่างรอผลตรวจเชื้อออกเนี่ยนะคะให้อยู่กับบ้านนะคะจนผลตรวจออกครบ2ครั้งหรือให้อยู่ครบทั้ง14วันก็จะเป็นการดีที่สุดค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มการระวังตัวนะครับถึงแม้ว่าจะกลับมาที่บ้านแล้วเนี่ยแต่หากว่าเราไปเรียกได้ว่าออกไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะต้องทำความสะอาดร่างกายด้วยการอาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็อยู่แม้ว่าจะอยู่ภายในบ้านเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าเราต้องไปพบปะกับผู้คนแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีความเสี่ยงนอกบ้านเข้ามาเนี่ยกลับบ้านมาเนี่ยก็อาจจะยังเว้นระยะห่างยังสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่กับคนในครอบครัวนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว